ผู้เสียหายที่ท่านถูก แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนะครับ วันนี้ผมก็พร้อมกับทางท่าน ผู้บัญชาการไซเบอร์นะครับ ท่านไตรรงค์ แล้วก็ทีมงานจากสอท.แล้วก็ทางท่านที่ปรึกษาธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านสันตินะครับ ท่านก็มา ร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับ ที่เรานั่งอยู่ที่นี่ก็คือศูนย์วอลลุ่มที่จะมี พี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ทางธนาคารต่างๆ คอยติดตามอายัดเงินในกรณีได้รับแจ้งเนี่ย ซึ่งแต่เดิมถ้าเวลาที่เราไปแจ้งที่ศูนย์ AOC เนี่ยศูนย์ AOC ก็จะอายัดแถวหนึ่ง แล้วก็คดีที่เกินกว่า 100,000 บาทก็จะโอนมาที่ศูนย์วอลลุ่มแห่งนี้ ซึ่งศูนย์วอลลุ่มแห่งนี้เนี่ยก็จะมีทาง ธนาคารต่างๆเข้ามาและช่วยกันไล่เส้นเงิน นะครับ จากการไล่เส้นเงินเนี่ยเราจะไล่จนถึงตั้งถึงปลายทางว่าเงินเนี่ยไปออกที่ไหน แล้วก็ไปดำเนินการจับกุม แล้วก็ยึดเงินคืนให้กับผู้เสียหาย อันไหนที่สามารถคืนเงินให้ผู้เสียหายได้เลยตามปวิทยาเราก็คืนให้เลย นะครับ ที่มีเส้นเงินที่ชัดเจน วันนี้ผมก็จะมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องผลการปฏิบัติของวอลลุ่มนะครับ ซึ่งทุกสัปดาห์เนี่ยผมก็จะมีนโยบายให้มีการคืนเงินให้ผู้เสียหาย แล้วก็อัปเดตให้รู้เกี่ยวเรื่องของ call center ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับ ผมเห็นว่าในศูนย์ของ วอลลุ่มที่นี่นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ อายัดเงินเนี่ยได้ขึ้นถึงประมาณ 32.25% ซึ่งแต่เดิมสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่เรามี AOC เนี่ยตอนนั้นเรายังได้ไม่ถึง 10% นะครับ ไม่ถึง 10% ดี พอเรามีศูนย์วอลลุ่มซึ่งจะเป็นศูนย์ที่ทำงาน ติดตามสถานการณ์ แล้วก็ดำเนินการอย่างทันท่วงทีเนี่ยตอนนี้เราเพิ่มขึ้นไปถึง 32.25% นะครับ เงินตอนนี้เรายึดได้รวมทั้งหมดประมาณ 108 ล้านบาท ซึ่งเดี๋ยวเราในเรื่องกระบวนการเนี่ยเราจะทยอยคืนให้เรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกระบวนการทางด้านกฎหมายส่วนหนึ่ง แต่ก็เร็ว เพราะตั้งแต่เรา เปิดมาตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคมมาเนี่ย ก็เราสามารถคืนเงินให้แล้ว 10 รายนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 เดือนก็คืนได้ทุกสัปดาห์ครับ เพราะว่าการที่เราไล่เส้นเงินไปถึงปลายทางเนี่ย เราจะมีทีม ที่เป็นวอลลุ่มของพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยจะเข้าไปชาร์จตัวผู้ต้องหาทันทีที่ไปเบิกเงินตามธนาคารต่างๆนะครับ อย่างที่รูปภาพที่เราขึ้นให้ดูนะครับ คือจะมีการ ไปชาร์จที่ธนาคารหรือตู้ ATM เราจับสดๆก็มีนะครับ ถ้าไปไม่ทัน เราก็ไปตามจับที่หลัง มีการขยายผลไปจับมีทั้งคนไทยและต่างชาติ เราพบว่ากลุ่มขบวนการเหล่านี้อย่างที่ผมเคยนำเรียนมาครับ คนที่รับจ้างกดเงิน คนจะไปควบคุมคนกดเงินไม่ให้เบี้ยว คอยติดตามนะครับ รวมทั้งปรากฏแล้วก็มีคนหน้าที่ขนเงินเอาไปให้กับคนต่างชาติ คนมาเลคนจีนบ้าง ซึ่งเงินพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งจะถูกนำส่งไปที่กัมพูชานะครับด้วยวิธีการส่งพัสดุบ้าง หรือการลักลอบข้ามแดนไปบ้างนะครับ
มันเป็นคอลเซ็นเตอร์อย่าไปเชื่อมัน อันนี้ตำรวจมาตามนี่
ป้าโอนไป450,000เนี่ย วันนี้เนี่ย
พระโขนงไอ้ป้า ลูกชายไหมผมขอหน่อยครับ
ป้ามองเห็นผมไหมป้าเดินเดินมาคุยกับผมหน่อยได้ไหมครับ
มีใครข้างบ้านหรือพอรู้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราเอาพอศูนย์
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน